ปั๊บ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  นี่โอ้โห โอ้โหปาด ปาดตีสองรอบติดอ้าว ปาด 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 โอ้ สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่น มูราดกันนั่นเองนะครับ skill หนึ่ง dash ได้สามที skill สองนี่วงโคตรใหญ่นะ skill สามนี่แบบไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น
อืมปึ๊บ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 โอ้โห วงใหญ่มากดูเซมบงซากุระ วงใหญ่ๆนะฮะปาด ulti เข้าไป ปาด ulti เข้าไปเอ้ย ทำเป็นเล่นนะ เฮ้ย อย่างเถื่อนนะครับมูราด แล้ว dash เร็วด้วยนะไม่ไม่ไม่ลีลาด้วยนะ dash แบบว่า dash แบบ blink อะ ulti บ่อยมากครับ ฮึบ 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 ปาเข้าไป ฮึบ ฮึบปาเข้าไป โอ้ปาดบ่อยมาก ฮึบ ฮึบอีกทีหนึ่งปาเข้าไป โอ้โหยังเถื่อน ฮึบฮึบปาเข้าไปโอ้โหเถื่อนเกิน ulti รัวๆครับผม ถ้าใครเล่นเซนเซียนะ ulti รัวมากผมบอกก่อน ulti ไม่มี cooldown ไปเออด้านบนอะไรวะเนี่ย <laughs> ulti ไม่มี cooldown ครับผม ค่อยๆเก็บ stack ไปนะฮะค่อยๆเก็บ stack มานี่แหละมา ปั๊บ ปั๊บโอ้แรงนะ ปาเข้าไป ปาเข้าไป ทำไมผมไม่ได้คิว ปาเข้าไป กับเงา ซาจิโน่ลำยับยับ ปาเข้าไป <laughs> เถื่อนมากครับเถื่อนมาก ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะฮะ ไม่ว่ามูราดแผนนี้มันโกงขนาดนี้นะ มาถึงในโหมดนี้นะโหมดนี้โกงมาก โกงกว่านาคอสเยอะเลยนะ อันติดูดิ
おごりは勝利の足元を
ปั๊บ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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หนึ่ง
残念だが K とは格が
ฮึบ
An enemy has been defeated.
ขวาเข้าไป มันโกงไปอ่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูสิมันแดดเร็วด้วย ดูดิ <laughs> ถ้าจะอันติบ่อยขนาดนี้นะอันติได้สามสี่รอบอ่ะถ้าคนเลี้ยงสแต็กดีๆ skill ตี skill ตี อันติได้เร็วเลยนะ มันเป็นคนแทง ฝาเข้าไป เฮ้ยผมกับตายว่ะหมับอุ้ยไม่ตาย ไปแล้วกลับบ้าน กลับบ้านดีกว่า เซมบงซากุระ ผมไม่มี skin อันนั้นนะ อุ้ยอุ้ยอะไรลำโอ้โห ลำจน ผมไม่มี skin เซนเนสึ ปาอันติ skill สองก็ได้หนึ่ง stack ว่ะ คือเถื่อนมาก มาดิ ปับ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  นี่โอ้โห ปับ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  ฟอร์เรนคือไม่ได้ทำอะไรอ่ะบอกก่อน โกงขนาดนี้ ไม่มีอีกแล้ว ปาดเกาะไม่เหลือ เอาความบนต่อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยฟอเรนติโนอะ โอ้โหปาด ปาดตีสองรอบติดเอา ปาด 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 โอ้โห ปาดอันตีสามสี่ทีติดนะท่านผู้ชมคอสคิว อะไรกันเนี่ย บางทีมันก็เถื่อนไป
千本桜の真の姿だ。な中継白帝剣。
เฮ้ย หลบ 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 หลบทุกอัน อื้อหืออย่างเซียน ปาทีละสี่ร้อยเอ้ยเก้าร้อยเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่มาดูเวเลสกันนะฮะ อือหือเขาหนีไปได้
に見切ることなどできぬ。なるほど。
อ้าวเอลสรู
行く
อือหือ
所業を悔いるがいい。
ฮึบอ่าหลบได้เว้ยเฮ้อเฮ้อ ทำไมผมเห็นเลเซอร์เอลสูตลอดเวลาเลยวะ
切ることなどできぬ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่มีดูดเลือดว่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นดูดเลือดใหญ่ดีกว่าไป
様子見をしている場合ではない。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม ชอบอ่ะ กูดาวสี่สิบ
行くぞ。集計白帝拳。
โบเคนไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ไม่ได้บวกเลย หนึ่งสอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยแรงไปเปล่า
Enemy double kill.
อึบโอ้โหตายจนได้ ตายจนได้เลยเรา
Has been destroyed.
อันติไม่ดูดเลือดแล้วใช่ปะโอ้ยดอกดอกเยอะจริงอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะโอ้โหนัว นัวจัด นัวจัดเดี๋ยวนะ
なるほど。
เอาคองจบไปเลยปละเอ้ยด้านบนอยากบวก หนึ่ง สอง ชึบ ชึบ ป้าบปึ๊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 บป้าบปึ๊บ โอ้โหป่ารัวๆอืม ป้าบแข่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ผมไม่เก็บ stack เลยนะ เพราะว่าแบบเก็บ stack กับคนเอา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ หลบ มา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  ลึบ ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ไม่แรงไปแล้ว แรงไปแล้ว เอ้ย ปาดเข้าไป อ้าว โดนดึงกลางอากาศ ผมว่านะ อันนี้เปลี่ยนเป็น อืม ก่อเกิดไป ผมว่า น่าจะดีสุดแล้วนะ น่าจะจบแล้วแหละ ผมคิดว่าน่าจะจบแล้ว ไม่ตายเหรอ นั่นน่ะ นี่ไง ตายไปซะ ผมว่าจบบ้านดิ เอ้ยเด้ <laughs> ฝากเข้าไป อยากบวกอยู่สนุก ตีป้อมไหมสามทาง
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
มับ มับ
An enemy has been defeated.
ปึ๊บ ฝากเข้าไป <laughs> ยังฝากตีได้อยู่
Double kill. An ally has been defeated.
เรียบร้อยหมดไปอีก อึ๊บ อึ๊บ ติดเคียวอยู่ โอ้โห อันติรัวรัว <laughs> อ้าว <coughs> โหดจริงต้องไปลองเล่นดูนะครับผม มูลาด ไออย่างเดียวเลย คอสคิว อืม damage เยอะมาก แค่ต้นเกมก็สับ ulti รัวมากแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีก็ บ๊ายบาย สำหรับมูรา